สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้นะคะ เราเรียนหน่วยปลอดภัยในยานพาหนะค่ะ เรื่องการใช้ยานพาหนะที่ถูกวิธีนะคะสำหรับวันนี้ครูแหม่มก็มีเพลงมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ ไปร้องกันเลยค่ะ
แต่งตัวไปโรงเรียนตอนเช้า ไปส่งน้องเราให้ถึงโรงเรียนอย่างปลอดภัย ขับบนถนนหนทางยาวไกล ถนนไม่ดีต้องคอยดูป้ายคอยบอกทาง ถ้าเจอไปซ้ายเลี้ยวซ้าย ถ้าเจอไปขวาเลี้ยวขวา ข้างหน้าเป็นทางเลื่อนจงระวัง ไปเจอไปนี้ให้ชิดซ้าย ไปเจอไปนี้ให้ชิดขวา สี่แยกข้างหน้าจงระวัง ไฟจราจรนั้นมีสามสี สีแดงสีเหลืองสีเขียวเราเข้าใจ สีแดงให้หยุด สีเขียวเราให้ไป สีเหลืองให้เตรียมตัวหยุดจึงเข้าใจ ถ้าเจอไปนี้ห้ามเลี้ยวซ้าย ถ้าเจอไปนี้ห้ามเลี้ยวขวา ข้างหน้าเป็นทางข้ามจงระวัง ไปเจอไปนี้ให้โค้งซ้าย ไปเจอไปนี้ให้โค้งขวา ข้างหน้ามีเขตชุมชนโปรดระวัง ไฟจราจรนั้นมีสามสี สีแดงสีเหลืองสีเขียวเราเข้าใจ สีแดงให้หยุด สีเขียวเราให้ไป สีเหลืองให้เตรียมตัวหยุดจึงเข้าใจ ถ้าเจอไปนี้ห้ามเลี้ยวซ้าย ถ้าเจอไปนี้ห้ามเลี้ยวขวา ข้างหน้าเป็นทางข้ามจงระวัง ไปเจอไปนี้ให้โค้งซ้าย ไปเจอไปนี้ให้โค้งขวา ข้างหน้ามีเขตชุมชนโปรดระวัง แต่งตัวไปโรงเรียนทุกเช้า ไปส่งน้องเราให้ถึงโรงเรียนอย่างปลอดภัย กดบนถนนหนทางจึงเข้าใจ ขับรถที่ดีต้องคอยดูป้ายที่บอกทาง จะปลอดภัย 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 จะปลอดภัย
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เด็กๆฟังเพลงแล้ว เด็กๆสังเกตไหมคะว่าในเนื้อเพลงพูดเกี่ยวกับอะไร ถูกต้องค่ะ พูดเกี่ยวกับการใช้รถใช้ถนนที่ถูกวิธีนะคะ แต่เด็กๆต้องรู้จักสัญญาณไฟจราจรและปฏิบัติตัวให้ถูกต้องนะคะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าสัญญาณไฟจราจรมีด้วยกันกี่สีคะ3สีค่ะ คือ 1 สีแดง ให้รถหยุดวิ่ง เด็กๆสามารถข้ามถนนได้นะคะ แต่ต้องมองซ้ายและมองขวาก่อน 2 สีเหลืองนะคะ คือให้รถเนี่ยเตรียมที่จะหยุดวิ่ง เวลารถวิ่งมาเขาเห็นไฟสีเหลืองเนี่ย เขาอาจจะค่อยๆชะลอแล้วก็หยุดรถนะคะ 3 สีเขียวคือให้รถเนี่ยวิ่งผ่านไปได้ นักเรียนเนี่ยไม่สามารถข้ามถนนได้นะคะ เพราะจะทำให้เกิดอันตรายได้ค่ะ เวลาเด็กๆมาโรงเรียนนะคะ เด็กๆก็จะมายานพาหนะที่แตกต่างกันค่ะ บางคนก็จะมาด้วยรถมอเตอร์ไซค์นะคะ เวลาเด็กๆนั่งรถมอเตอร์ไซค์ต้องใส่หมวกกันน็อกด้วยนะคะ และเกาะเอวผู้ปกครอง ระหว่างที่ผู้ปกครองขี่มอเตอร์ไซค์เด็กๆไม่ควรจะเล่นนะคะ เพราะจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ หรืออาจจะมาด้วยรถยนต์นะคะ ถ้ามารถยนต์เนี่ยก็ไม่ควรจะเปิดกระจกและยื่นแขน หรือยื่นศีรษะออกนอกกระจกนะคะ เพราะจะทำให้เกิดอันตรายได้ และที่สำคัญต้องคาดเข็มขัดนิรภัยด้วยนะคะ เพื่อความปลอดภัยของเด็กๆค่ะ หรือบางคนอาจจะมาจักรยานนะคะ รถจักรยานก็สำคัญ เวลาเด็กๆนั่งจักรยานผู้ปกครองก็ต้องเกาะเอวและก็ไม่เล่น หรือเด็กๆบางคนอาจจะเคยหัดขี่จักรยานที่บ้านนะคะ ก็ต้องควรระวังตัวเองด้วย ระวังให้อย่าเกิดอุบัติเหตุนะคะ และยังมีเด็กๆบางส่วนนะคะ ที่มารถรับส่งหรือรถตู้ และรถประจำทางนะคะ ก็ไม่ควรจะยื่นศีรษะหรือแขนหรือศีรษะออกนอกรถนะคะ เพราะจะทำให้เกิดอันตรายกับเด็กๆได้ เพราะฉะนั้นเวลาเด็กๆนั่งต้องนั่งให้เรียบร้อยนะคะ เวลาเด็กๆจะข้ามถนนนะคะ ควรที่จะข้ามตรงทางม้าลายเท่านั้นนะคะ เด็กๆจะสังเกตได้ว่าทางม้าลายเนี่ยจะมีสีดำและสีขาวสลับกันนะคะ เมื่อรถขับมาเห็นทางม้าลายเนี่ยรถก็จะชะลอเพื่อที่จะให้คนเนี่ยได้ข้ามนะคะ ฉะนั้นเวลาเด็กๆจะข้ามถนนเพื่อความปลอดภัยของเด็กๆ ต้องข้ามตรงทางม้าลายเท่านั้นนะคะ เด็กๆอาจจะเคยเห็นว่ามีคุณตำรวจเนี่ยมาอำนวยความสะดวกให้กับเด็กๆ เพื่อจะพาข้ามถนนนะคะ วันนี้นะคะครูแหม่มก็มีคำศัพท์เกี่ยวกับสีของสัญญาณไฟจราจร มาให้เด็กๆได้ฝึกอ่านกันนะคะ ไปอ่านกันเลยค่ะ
Green.
สีเขียว GREEN
Green.
สีเขียว
Red.
สีแดง RED
Red.
สีแดง
Yellow.
สีเหลือง YELLOW
Yellow.
วันนี้นะคะเด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการใช้รถใช้ถนนที่ถูกวิธีนะคะ ควรนำไปปฏิบัติและใช้ในชีวิตประจำวันของเด็กๆนะคะ เพื่อความปลอดภัยของเด็กๆนั่นเอง การบ้านวันนี้นะคะ ให้เด็กๆวาดภาพสัญญาณไฟจราจร และระบายสีให้ถูกต้องนะคะ และส่งมาในไลน์กลุ่มนะคะ ก่อนจากกันวันนี้ครูแหม่มมีเพลงมาฝากเด็กๆด้วยค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ
จะข้ามถนนต้องข้ามตรงทางม้าลายจะข้ามถนนต้องข้ามตรงทางม้าลายสัญญาณไฟเขียวเราหยุดให้รถผ่านไป เราจะข้ามได้เมื่อเปิดไฟแดงสัญญาณจะข้ามถนนต้องข้ามตรงทางม้าลายจะข้ามถนนต้องข้ามตรงทางม้าลายสัญญาณไฟเขียวเราหยุดให้รถผ่านไป เราจะข้ามได้เมื่อเปิดไฟแดงสัญญาณจะข้ามถนนต้องข้ามตรงทางม้าลายจะข้ามถนนต้องข้ามตรงทางม้าลายสัญญาณไฟเขียวเราหยุดให้รถผ่านไป เราจะข้ามได้เมื่อเปิดไฟแดงสัญญาณจะข้ามถนนต้องข้ามตรงทางม้าลายจะข้ามถนนต้องข้ามตรง
จบแล้วจ้าเด็กๆ